มาแล้วมาแล้วโอ้ นางทำไมจัดไป โอ้นางบินสวยเขาจึงฉายาว่านางนวล มาแล้วมาแล้วขนมให้นางหน่อยขนมให้นางหน่อยโอ้โหสวยเชียว เอาขนมมาขนมมา โอ้ขนมมาขนมมา ขนมให้นางเรียกว่านางนวล มาแล้วมาแล้ว โน่นโน่นถามไปโน่น กินน่ะกินน่ะ อาหารนกอ่ะกินน่ะ เอาลูกดีเอาให้จัดไป เอามานี่เอามาโรยข้างหน้านี้ พระคุณเจ้าโรยโรยโรย
100 รูปีเอาสองตัวไหม
เอาก็สี่อันนี่เอามาสี่อันดิก็สี่อันไม่ใช่ก็ให้มาสี่อัน แล้วก็สี่ถุง เอาโรยโรยไปนี่โรยโปรย เอาโรยได้โรยได้ แล้วโรปีก็สี่ถุงไง เอามาสี่เอามาสี่ นั่นแหละโปรยโปรย มาแล้วมาแล้วนางมาแล้วโนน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 างมาแล้ว <laughs> เอาโรยโปรยโปรยมาแล้วนางมาแล้ว <laughs> ลุ้นน่าดูเลย เอา นี่สนุกนั้น สนุกนั้นสนุกนั้น มันก็แต่ปากก็ไม่โรยลงไป
เดี๋ยวก็เต็มหัวเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ มาแล้ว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  เอา โปรยเลยโปรยเลยนั่นนางมาแล้ว ก็จะมาทำ มาอยู่มากิน เราก็ช่วยมันเราก็ได้ภาพสวยๆภาพสวยๆ ภาพสวยๆ โปรยเลยโปรยเลยนั่นโปรยเลย นางก็ได้กิน ได้กินได้กิน เอา มันก็ อาศัย มนุษย์มนุษย์ก็อาศัย นกได้ภาพสวยๆ เอาโห เยอะเลย โอ้ มาทางหน้านี้อย่าไปทางหลัง <laughs> เอาบูชาบูชา บูชาบูชา เอาบูชา มาแล้วนางมาแล้วจัดไป โอ้นางดีใจเลย ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
เราจะไม่ถอย เจี๊ยบอ่ะ
รถก็ นกก็เยอะนะโยม แม่น้ำก็ใสสะอาดนะใสสะอาด ใสสะอาด แล้วก็มีการบูชา น้ำคงคา